จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ลองถอด skin ปืนและเข้าไปเล่นใน สี่สี่ ซึ่งมันก็ยังเห็นความต่างไม่มาก เพราะว่าเรายังมีเพื่อนๆทั้งสามที่คอยหามคอยแบกอยู่ แต่ถ้า rank ใหญ่ล่ะ อันนี้น่าลองฮะ ซึ่งน่าจะเห็นความต่างแบบชัดเจนเลยแหละ ถ้าหน้าแหกแต้มก็แตกอะแค่นั้นแหละ งั้นคลิปนี้เราไปทดลองถอด skin ปืนแล้วไปลงเล่นใน rank ใหญ่กันหน่อยดีกว่า และเรามาดูซิว่าเมื่อผมตัวคนเดียวจะสามารถอยู่รอดจนได้กอด Booyah หรือเปล่า แน่นอนว่าถอดหมดทุก skin ฮะ แต่เกมนี้ขอ หนึ่งสอง ก่อนแล้วกัน หนึ่งสี่ ไม่น่ารอดนะผมว่า และเมื่อพร้อมแล้วก็เอาละลุย และเกมนี้เราก็ได้ warp มาอยู่ที่ map ทะเลทราย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับ คือขนาดใส่ skin ผมยังจะไม่รอดอะแต่ดันห้าวอยากถอด skin ปืนเล่นไง ส่วนผลลัพธ์จะเป็นแบบไหนก็ไม่ต้องสืบนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเอาละลุย ซึ่งผมก็ได้มาลงที่บ้านไม่กี่หลังข้างๆเมืองหมู่บ้านแฮมตัน และมันก็มีตัวมาลงกับผมด้วยไง แถมได้ snipe อีกไอชิบหาย แน่นอนว่าผมก็ได้โดดเข้าไปข้างในด้วยความไว ก่อนจะจับได้ เอ เอ็น ตามด้วยการหันมาประเคนกระสุนใส่พ่อหนุ่มคนนี้ไม่ยั้ง จากนั้นก็ได้พุ่งยิงจากอีกทาง ซึ่งพ่อหนุ่มคนที่ว่านี่ก็สับตีนแตกวิ่งแหวกอากาศอย่างไว และผมก็ได้โดดเข้าไปข้างในอีกรอบ ก่อนจะมาเจอกับไอ้หอกนี่ แน่นอนว่าจมเอาเวจีสิครับหล่ออะไร จากนั้นก็ซ้ำให้ไว แล้วก็ไปตามล่าไอ้ snipe เมื่อกี้กัน ซึ่งผมก็มาเจอกับนายคนนั้นแล้วฮะ อยู่ข้างหน้าผมเลย แต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้หายตัวไปอีกรอบละ แน่นอนว่าผมไม่ยืนนิ่ง หลับตาวิ่งออกซ้ายด้วยความไว และเป้าหมายก็อยู่นั่นไง ก็ไปดีซะนะไอ้สัสสวย แต่กลัวจะยิงเขาตาย ใจผมจนจะขาดแม่งยิงช้าจัด คือถ้าศัตรูเลือดเต็มอ่ะ ไม่แน่อาจจะเป็นฝั่งผมที่ต้องหงายเก่งก็เป็นได้ แต่ว่าตอนนี้เราได้มาสอง kill แล้วฮะ วิ่งชิวๆไปที่หมู่บ้านแฮมตันกันดีกว่า และเราก็มาถึงแล้ว แต่ในขณะนั้นเอง มันก็มีจุด mark ปริศนาปรากฏขึ้นมา แน่นอนว่าผมวิ่งใส่ในทันที แต่ว่าไม่มีใครสักคน แต่จู่ๆมันก็มีคนโหนสลิงมาปรากฏตัวตรงหน้า ซึ่งผมที่ไม่รู้จะทำหาอะไรก็ได้เปิดไปก่อนเลยสองนัด ก่อนจะสับตีนแตกวิ่งแหวกอากาศออกจากที่นั่น แต่มันก็ดันมีตัวโผล่มาตรงหน้า ซึ่งผมก็ได้ใช้ทัศยะอีกที ก่อนจะหันมาซัดไอ้เวนี่จมเอาเวจีลงไป แต่ไม่ทันไรเพื่อนเขาก็ได้เข้าสอน แน่นอนว่าผมก็ได้ต้อนรับโดยการซัดซองไปสองนัด จากนั้นก็ได้โดดซัดไอ้สลัดตัวท้ายหน้าหงายตายลงไป สวยสองขวางที่เพื่อนๆบอกมาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย จากนั้นก็เก็บของตามด้วยการเข้า shop ช้อปปิ้ง แล้วก็จะวิ่งออกจากที่นี่ แต่จู่ๆมันก็มีอีหนูนี่โหนสลิงมาจากทางสิ่งปลูกสร้างใกล้ๆ ซึ่งผมก็พยายามหามุมที่จะใส่กระบาลเขาเน้นๆพ่อและเกมนี้เราก็มาอยู่ที่ map เอ่อชื่ออะไรวะเน็กต้าเหรอ เอาเป็นว่าช่างแม่ง map นี้นี่แหละครับท่านผู้ชม ซึ่งเกมที่แล้วก็ลืมๆมันไปเถอะ เรามาดูเกมนี้กันดีกว่าฮะ เอาละลุย ซึ่งผมก็ได้มุ่งตรงมาลงที่สนามมวย และดูเหมือนว่าจะไม่มีพ่อหนุ่มสุดซ่าหรือไอ้บ้าหัวกรวยมาลงกับเราเลยนะครับ บอกเลยว่าแจ่มฮะ เพราะว่าเราฟาร์มคนเดียวชิวๆ แต่จู่ๆก็มีโดรนปริศนามาโจมตีผมเฉย แต่เมื่อผมวิ่งออกไปดูข้างนอกกลับไม่เจอใครเลยนะครับ What ผมเลยกลับเข้ามาข้างในและก็ฟาร์มด้วยความสบายใจอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ก็ได้ของมาพอประมาณละ เอาเราไปหายิงคนกันหน่อยดีกว่า แน่นอนว่ามีหรือไม่มี skin ผมก็ยังคงมั่นใจใน เอ เค ไม่มีนะครับ ไม่มีแบบใส่ skin เล่นแต่ไม่ได้โหลด skin อันนี้ไม่มีนะครับขอพูดดักไว้ก่อนเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เอาละลุยและดูเหมือนผมจะเจอผู้โชคดีแล้วแหละและก็ได้เปิดไปแล้วด้วยดูจาก damage ที่ได้จากการโจมตีระยะไกลบอกเลยว่าไอ้เวรนี่ไม่มีเกราะเพราะงั้นลุยฮะไปจากนั้นผมก็ได้ทำการวิ่งใส่ด้วยความระมัดระวังและเมื่อเข้าระยะก็ได้ยิงฟ้าไปหนึ่งทีก่อนจะหยุดชะงักไปหนึ่งครั้งแล้วก็ซัดอีหนูนั่นหน้าขมำลงไปแน่นอนว่าก็ต้องซ้ำให้ไวแต่พอหันไปอีกทางก็พบร่างคนปริศนากำลังสไลด์มาแล้วโผล่หน้ามาอย่างนี้ก็ไปดีซะได้สัตว์สวยจากนั้นผมก็ได้ตั้งหลักพันยาสักแป๊บและก็ว่าจะวิ่งแฉลบไปที่เมืองอื่นแต่มันก็ดันมาเจอไอเด็กเมื่อวานซืนมาสะกิดแถมมีการปาระเบิดชนิดกัดกร่อนใส่ผมอีกซึ่งผมก็ได้พุ่งมาสร้างการเล่นใหม่ที่อีกมุมก่อนจะซุ่มดูเชิงศัตรูสักพักและก็ตัดสินใจวิ่งเข้าใส่จากนั้นก็ได้ใช้ทัศยะพุ่งเข้าซึ่งหน้าแล้วก็ซัดไอเวนี่ตายห่าลงไปสวยแต่ตอนนี้ขอเวลานอกไปแอบก่อนฮะแล้วผมก็กลับมาละเอาละได้เวลาฮีโร่เอาละลุยจากนั้นผมก็ได้มาซื้อของก่อนจะวิ่งว่อนหาศัตรูอีกครั้งแน่นอนว่าผมนี่ run อ้อม map และมันก็มาเจอกับจุดแดงอยู่ตรงหน้าแต่ดูเหมือนว่ามันจะเยอะเกินไปไม่ขอเสี่ยงดีกว่าฮะแต่ในขณะนั้นเองมันก็ได้มีจุดแดงปริศนาอีกแล้วปรากฏอยู่ตรงแถวๆเครื่องดีดข่าวนี้น่าสนใจเราไปทางนั้นดีกว่าฮะจากนั้นผมก็ได้วิ่งหน้าตั้งเข้าหาแต่ดูเหมือนว่ามันจะมีแต่บังเกอร์อยู่ตรงนั้นแต่จู่ๆไอ้มันม่วงก็โผล่มาแน่นอนว่าจมพระสุธาไปอีกลายแล้วก็หายจาก map ไปอีกตีสวยจากนั้นก็เก็บของบอกเลยว่า full option เอาละผันตัวไปที่อื่นกันดีกว่าฮะเอาละลุยและผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าวงพร้อมกับระวังไอ้เวรที่อยู่เมืองข้างๆซึ่งในขณะที่ผมกำลังพะวงกับคนพวกนั้นมันก็มีหนึ่งในพวกเวรนั่นโดดลงมาจากบ้านพอดีก็จมอเวจีลงไปซะนะไอ้เวรสวยจากนั้นก็ซ้ำให้ไวแต่ไม่ทันไรเพื่อนเขาก็ได้โผล่มาแต่ว่าช้าไปนะไอ้หนูพอเพื่อนเองไปสู่สุคติเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะเออและผมก็ได้เข้าไปปะทะกับสหายนายคนที่ร่วงลงไปเมื่อกี้สักพักก่อนจะตัดสินใจบินเข้าวงด้วยความไวสูงสุดและก็ได้ขึ้นมาซุ่มที่บนบ้านหลังนี้ซึ่งก็ได้ใช้สายตากวดหาศัตรูเป็นเวลาสักพักแล้วแหละและไม่ทันไรมันก็มีบิ๊กฟุตปริศนาโผล่มาจากนอกวงแน่นอนว่าผมส่งกระสุนเข้าใส่ทันทีซึ่งก็ลากแทบหลุดจอจนสุดท้ายนายคนนี้ก็โดนล่อหน้าขมำลงไปสวยจากนั้นผมก็ได้ซุ่มดูศัตรูข้างบนนี้ต่อก็คอยมองหาสุดหล่อบางคนที่ชอบวิ่งโล่งๆแต่ดูเหมือนข้างล่างจะมีเสียงเท้าและในจังหวะที่ผมไปดักบันไดมันก็ได้มีไอเวนตะไลโดดยางขึ้นมาแน่นอนว่าผมได้ยิงฟ้าไปก่อนเลยฮะแถมเขากลายร่างได้ด้วยนะประเด็นอะซึ่งผมก็ได้รอจังหวะก่อนจะยิงฟ้าไปอีกรอบชาตินี้จะยิงโดนไหมล่ะเนี่ยไอ้ที่หมายจากนั้นผมก็ได้ใช้ทัศยะและก็ซัดหน้านายคนนั้นไปสองนัดแต่ผมก็เจ็บหนักเหมือนกันเลยว่าจะวิ่งไปแอบที่อีกมุมแต่คุณคนนั้นก็โดดใส่พอดีไงเลยไปดีอย่างที่เห็นสวยนี่บอกแล้วไม่มี skin ก็ยิงตายเหมือนกันเออจากนั้นก็เก็บของและก็ไปสอดส่องมองหาศัตรูอีกครั้งนั่นหน้าขมำลงไปอีกคนแล้วฮะสวยแต่ดูเหมือนเขาจะชุบกันได้อดได้คิวเลยแม่และดูเหมือนว่าวงก็จะเริ่มมาแล้วไงเพราะงั้นไปดีกว่าฮะซึ่งผมก็ได้เข้าวงมายืนตรงที่หลัง ice wall ตรงนี้และมันก็มีศัตรูอยู่หนึ่งคนที่จ้องจะเล่นผมอยู่บ้านข้างหน้าแต่ว่าก็ตายห่าไปดิเวนสวยและตอนนี้มันก็เหลือสามคนสุดท้ายแล้วด้วยซึ่งมันก็มีอยู่บ้านแดงหนึ่งตัวส่วนอีกตัวก็อยู่บนหัวผมเลยฮะแน่นอนว่าผมก็ได้ตัดสินใจจะซัดไอ้ตัวใกล้ก่อนจากนั้นผมก็ได้พุ่งเข้าใส่ก่อนจะยิงอะไรไม่รู้ไปสองนัดตามด้วยซัดพื้นเพราะ ice wall หมดแน่นอนว่าเป็นศพไอสัตว์แม่งเกือบได้ Booyah แล้วเนี่ยเป็นไงท่านผู้ชมผมพิสูจน์แล้วไม่มี skin ก็ยิงตายเหมือนกันสรุปสายฟรีอยู่ได้ฮะเกมเนี้ยแต่ว่าเราไปล่าที่หนึ่งกันหน่อยดีกว่าฮะไป และดูเหมือนว่า หนึ่งสอง จะไม่ไหว งั้นเราไปเปลี่ยน set skill แล้วก็ไปวิ่งชิวๆในโหมดโซโล่กันหน่อยดีกว่า เอาละลุย และเกมนี้เราก็มาอยู่ที่ map เดิม เพิ่มเติมคือผมมาลงที่เดิมนั่นแหละ เพิ่มเติมตรงไหนก่อนเนี่ย เออ ซึ่งผมก็ได้มาลงตรงสนามมวยหัวกรวยอีกครั้ง จากนั้นก็ได้ฟาร์มที่บ้านข้างๆโรงยิมสักพัก แล้วก็ว่าจะขยับไปฟาร์มข้างใน แต่จู่ๆผมก็โดนโจมตีจากโดรนปริศนา แน่นอนว่าผมมุ่งหน้าไปหาทิศทางที่มันมาอย่างไว แถมเจอตัวการแล้วไง นั่นล่วงไอ้สัตว์สวย และในจังหวะที่ผมกำลังพันยา มันก็มีนักรบปริศนาโผล่มาอีกแล้วฮะ แถมจะมาซัดหน้าผมแล้วไง แน่นอนว่าผมนี่โดดใส่ก่อนเลยฮะ ก่อนจะพุ่งออกสาย แต่ดูเหมือนนายคนนั้นจะกลายเป็นผู้หมายรอโจมตี ซึ่งผมก็ได้สะกิดเขาไปทีนึง แต่เขาดันทะลึ่งตั้งไอ้วอไง ก็ไปดีด้วย fire gun ของพี่ซะนะไอเวนสวย แต่พอเหลือบไปอีกทาง มันก็มีคนมาอีก แต่ว่าวิ่งโง่ไปหน่อย เลยโดนสอยแบบ easy easy เลยฮะ แต่พอหันมาอีกทางเท่านั้นแหละ มันก็มีคนมาสะกิดผมอีกแล้วเชี่ยอะไรวะเนี่ยอืมจะเยอะไปไหนจากนั้นผมก็ได้ตามจะไปซัดไอ้คนที่มาสะกิดผมมาเมื่อกี้ แต่อยู่ดีๆมันก็มีกระสุนมาเข้าหลังผมเฉย เลยกลายเป็นว่ากูตายซะงั้นเชี่ยอะไรวะเนี่ย แต่ก็ยังดีที่เรามีชีวิตที่สองงั้นก็ต้องใช้ให้คุ้มสักหน่อยละ เอาละลุย ซึ่งผมก็ได้มาลงตรงที่คิดว่าน่าจะปลอดภัย และก็ได้มาเจอกับ เอ เอ็น หนึ่งกระบอก ก่อนจะหันไปเห็นไอ้หอกนั่นที่ยืนแบบโคตรพ่อโคตรแม่นิ่ง ก็กลายเป็นวิญญาณสิงสถิตณที่ตรงนั้นซะนะไอ้สัตว์สวย ส่วนเราก็ไปฟาร์มของก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวหน้าขมำอีกจะแย่ ไป และในจังหวะที่ผมกำลังฟาร์มด้วยความสบายใจ ก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างดำๆอยู่ฝั่งตรงข้าม นั่นไปต่างโลกซ้ำไอ้ชิบหาย แต่ดูเหมือนจะมีหนึ่งนายกำลังลอบจะเอาของจาก airdrop อยู่นะครับแน่นอนว่ามันก็ต้องหลับและก็กลับสู่หน้าล็อบบี้ เอาละลุย ซึ่งผมที่รู้ว่าเขาน่าจะเห็นผมแล้วแหละ ก็ได้ทำการเดินรอหลอกล่อนิดหน่อย นั่นโดนสอยไปอีกคนแล้วฮะ สวย เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไม่มี skin ก็เก่งได้เกมเนี้ย เพราะมันสามารถเอา skill มาทดแทนกันได้ไงฮะ สวย จากนั้นก็เก็บของ ก่อนจะวิ่งเข้าวงด้วยความเร็วคงที่ และดูเหมือนว่านอกหมอกตรงนั้นจะมีร่องรอยการปะทะกันของใครสักคนเกิดขึ้นนะครับ แถมผมก็เจอกับหนึ่งในคนพวกนั้นละ แน่นอนว่าเขาก็ต้องเข้าวง ซึ่งมันก็ต้องโดนผมดัก จากนั้นผมก็ได้ทำท่าทำทีวิ่งเล่นที่นี่สักพัก และไม่นานนักนายคนที่ว่าก็วิ่งมาแล้วฮะ แน่นอนว่าผมก็ได้เข้าไปสะกิดสองนัดที่ลำตัว ก่อนจะซัดเข้าไปที่หัวเน้นๆ ถึงก็เป็นกล่องกันเลยทีเดียว สวย จากนั้นก็ได้วิ่งเข้าวงพร้อมกับระวังคนไปพร้อมกัน จนกระทั่งเหลือบไปเห็นนายคนนั้นที่อยู่หลังต้นไม้ เลยได้สะกิดเขาไปนิดๆหน่อยๆ ก่อนจะขึ้นมารอสอยเขาคนนั้นที่บนบ้าน และนายคนที่ว่านี่เมื่อดันเข้าระยะก็ได้ปาทุกสิ่งทุกอย่างใส่ผมเลยฮะ แต่เสียใจผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น ผ่านมาหันไรหนู จากนั้นผมได้เข้าไปจู่โจมเขาอีกที ก่อนจะซัดเข้าไปที่กระบาลเน้นๆอีกแล้ว นั่นแน่ของเล่นเยอะซะด้วย เรียบร้อยฮะ ตายห่าไปอีกคน จากนั้นก็เก็บของ และผมก็ได้มาซุ่มรอวงบีบที่บ้านหลังนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาละ เอาละไปตามล่าหา Booyah กันฮะ หวังว่าจะได้นะ เอาละลุย และเมื่อวิ่งออกมาก็เจอคนกำลังซัดหน้ากันอยู่บนสะพานพอดี ก็แบบไปดีที่หน้าล็อบบี้ด้วยกันซะนะไอเวนสวย Booyah อยู่ตรงหน้าแล้วฮะ เอาละลุย และดูเหมือนผมจะวิ่งมาเจอคนอีกแล้วนะครับ เฮ้ย มึงจะนั่งนำขวด อุ้ย วิ่งมาแล้ว นั่นก็ไปเกิดใหม่ที่หน้าล็อบบี้ซะนะไอ้หนู ส่วน Booyah พี่ขอแล้วกันไป และดูเหมือนมันจะเหลือตัวท้ายแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าผมเลย คิดว่านะ นั่นไงสกิดผมมาแล้วฮะ และใช้ วี เอส ซะด้วย ซึ่งผมก็ได้ปาระเบิดกัดก่อนเข้าใส่เช่นกัน แถมหันไปซัดกระบาลเขาด้วยตั้งหนึ่งนัด บอกเลยว่าเจ็บจัดๆและมันก็ต้องหลับลงไป จากนั้นผมก็ได้พุ่งเข้าใส่ตามด้วยใช้ซองใหม่ซัดเข้าไปหนึ่งนัดเน้นๆล่วงฮะ สวยเล่นแล้ว เราก็ชนะสักที เฮ้ยเหนื่อยชิบหาย และที่มันนานกว่าที่ผมจะลงคลิปก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เล่นไม่ได้ที่หนึ่งสักที ไอสัตว์เล่นมาสองวันแล้วเนี่ย แต่เราก็ทำได้แล้วฮะ โดยรวมแล้วเกมนี้สายฟรีอยู่ได้ครับท่านผู้ชม แต่จะได้นานแค่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกัน และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ แนะนำว่าต้องคอมเมนต์ด้วย อย่าเม้นควยก็พอ เอาละสุดหล่อไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้ว